สวัสดีครับ อยู่กับ Chill Trading อ่า วันนี้มีวิเคราะห์กันคู่เดิมนะครับ ทองคำน้ำมัน บี ที ซี เนาะ เอ่อ เอาจริงๆเนี่ย แผนวันนี้มันเล่นไม่ยากหรอกครับ มันแค่เด้ง sell แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเล่นเด้ง sell ยังไง อ่า มาดู Time Frame Day ก่อน Day มันทำอะไรอยู่ครับ อ่า ชุดนี้เป็น High ชุดนี้ย่อลง ชุดนี้เด้ง แปลว่าเด้ง ชุดนี้เด้งมาแล้ว ถ้าใครได้ sell ตรงนี้อาจจะต้องรอดูว่าจะได้ถือ sell ต่อหรือว่าอะไร ถ้าใครได้ sell มาบนย่อตรงนี้ก็ถือไปเลยครับ กันหน้าทุนดีๆเนาะ แล้วก็ถือลงไป ก็จะเป็นหนึ่งในแผน เพราะว่าเรามองลงถึงข้างล่างแถวๆนี้นะครับ สองพันสามร้อย อ่ะ ผมมองลงนะ เพราะว่าถ้าชุดนี้ลงเนี่ย ลงมาให้เราได้เล่น buy นะครับ แต่การที่จะลงมาให้ได้เล่น buy มันมีสองแบบ มันมีสองแบบ แบบแรกถ้าเราดูตาม time frame day เนี่ย หลักๆ ก็จะได้ buy กันแถวเนี้ยชุดหนึ่งก่อน แล้วถ้าขึ้นก็ต้องขึ้นผ่านเนี่ย ผ่านหัวนี้ขึ้นไป แต่ถ้าไม่ผ่าน เด้งไม่ผ่านก็ลงต่อนะครับ แปลว่า demand day ชุดนี้ใช้ไม่ได้ ก็ต้องลงมาเล่นข้างล่างชุดนี้ อะไรแบบนั้น อ่ะ สี่ชั่วโมงไม่ดูนะ ไปดูหนึ่งชั่วโมงกันเลย หนึ่งชั่วโมง อ่ะ ถามว่าเล่นยังไงนะครับ หนึ่งชั่วโมงเล่นแบบนี้ เดี๋ยววางแผนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูจังหวะเข้าวันนี้นะครับ หน้าเทรด หนึ่งชั่วโมง ถามว่าเราเล่นยังไง เล่นได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มี supply มี supply เนาะ อ่า มี supply ให้เราได้เล่นกัน ทีเนี้ยเราต้องเล่นเด้งแล้ว sell เพราะอะไรทำไมเราถึงเล่นเด้ง sell เพราะชุดนี้เห็นไหมครับ มันลงแล้วมันเด้ง เด้ง โอเค ใช่ มันผ่านนี่ก็จริง แต่ว่าการที่คุณจะกลับเป็นขาขึ้นได้ คุณต้องผ่านไหนอะ ต้องผ่านนี่นะ ถูกไหม คุณต้องผ่านนี่นะ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ลงมาอย่างเงี้ย เราก็จะมองว่า โอเค สวิง เราจะต้อง มันก็จะมีสาม สามช่วงถูกไหม อ่า ในหนึ่งสวิงมีสามช่วงก็มีขึ้นย่อแล้วก็ขึ้น ถ้าเป็นลงก็ลงเด้งลงแบบนี้ ชุดเนี้ยลงมาแล้ว ชุดเนี้ยเด้ง แล้วก็เหลือลงอีกทีหนึ่ง อ่ะ เหลือลงอีกทีหนึ่ง แปลว่าเราต้องมองเด้ง sell เด้ง sell ลงมาเราก็ต้องดูอีกว่า ถ้ามันไม่ผ่าน low นี้ เราก็ต้อง buy กลับนะครับ เราก็ต้อง buy กลับประมาณนั้น ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าถ้าเขาไม่ผ่านจริงๆเนี่ย อ่ะ เนี่ยเรามี supply ให้ได้เล่นอยู่เล็กๆนะครับ เรามี supply ได้เล่นเล็กๆอยู่ที่หนึ่งก็คือตรงนี้ ตั้งแต่ สี่สิบหก จนถึง สามสิบหก ตรงนี้เป็น supply อ่ะ ซึ่งสามารถนะครับ สามารถเล่น buy ได้ แต่ถ้าเขาลงมาแรงๆเนี่ย ลงมาแรงๆอย่างเงี้ย เราไม่เล่น โอเคไหม ลงมาแรงๆเราไม่เล่น แต่ถ้าลงมาดีๆ สวยๆ เราก็อาจจะเล่นได้ทีหนึ่ง เพื่อให้เขาเด้งขึ้นไป อ่ะ น่าจะได้เติม sell กันลงมาอีกชุดหนึ่งแบบนี้ ก็ประมาณนั้น ก็จะมีที่ buy ที่เดียวนะ อีกที่หนึ่งที่จะพอเล่นได้ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ ก็คือ สองพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง แปดสิบห้า อ่ะ ตรงนี้เล่นได้ ก็ต้องรอดูว่าลงแรงไหม ถ้าลงแรงก็ไม่เล่นนะครับ ลงแรงข้าม ลงแรงข้ามนะ ทำไมถึงเลือกตรงนี้ อ่า ตรงนี้ผมมองเป็น liquidity นะ ผมมองเป็น liquidity ซึ่งเวลาเลือกลงมาตรงเนี้ย ถ้าเคลียร์ liquidity ชุดนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าโซนเนี้ย ก็จะเล่นได้ แต่ถ้าโซนนี้หลุด ถ้าโซนนี้หลุด ตรงนี้ก็เป็น stop hunt นะครับ ตรงนี้เป็น stop hunt อ่ะ พอตรงนี้เป็น stop hunt เราก็ต้องเล่นตรงนี้ ประมาณนั้นเลย ทีนี้ถ้าเรามาดูแผน sell ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อ่ะ ขอไปดู สี่ ชั่วโมงก่อน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ย supply เนี้ยมันน่าสนใจก็จริง แต่มันชัดไป ผมว่ามันชัดไป ผมอาจจะคิดเยอะไปเองก็ได้นะ แต่ผมจะ mark เอาไว้ก่อน ว่ามันเล่นได้ ว่ามันเล่นได้ แล้วผมก็จะมาแต่งโซนบีบเอา อ่ะ ผมจะมาแต่งโซนบีบเอา ผมจะแต่งโซนบีบใน สอง ชั่วโมง ให้มันเหลือแค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดไปมากกว่านี้มันไม่สวยละ มันไม่สวยละ ก็จะแต่งโซนแค่นี้ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย บริเวณที่เรา mark เป็น supply ตรงนี้ มันมีโอกาสเป็น stop hunt นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสีเป็นเฝ้าระวังไว้ เฝ้าระวังว่าจะลงก็ได้ หรือจะผ่านจะแหกขึ้นไปก็ได้ ผมจะตีไว้แบบนี้ อ่ะ แล้วก็จะมีข้างบน ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็น stop hunt จริง ตีเส้น stop hunt ก่อน ตรงนี้เป็น stop hunt จริง ตีไว้ แปลว่าเราก็จะเหลือ supply ตรงนี้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ข้างบนอีกที่หนึ่งถูกไหมครับ อืม ก็จะเหลือแค่นี้ อ่ะ หมดละ เหลือแค่นี้ การที่เราเหลือแค่นี้ถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าถ้ามันผ่านตรงนี้ขึ้นไปอ่ะ ถ้าสมมติว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ากรอบ range ที่เราจะได้เล่นน่ะ มันอยู่ที่ประมาณ สองเจ็ดหกหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าชุดนี้ผ่าน high ชุดนี้ขึ้นมา เราก็แค่รอย่อครับ แล้วก็ buy ขึ้นไป เพื่อที่เราจะได้ sell อีกชุดหนึ่งลงมาอย่างนี้ อ่ะ แค่นั้นเอง ถ้าเขาผ่านนะ ย้ำว่าถ้าเขาผ่านตรงนี้ก็เบรกขึ้นไป ย่อมา ได้ buy แถวๆเนี้ย แล้วก็ถือขึ้นไป all time high ได้ แต่ถ้าสมมุติไม่เบรกก็จะลงนะครับ ไม่เบรกก็จะลง พอมันลงเนี่ย เราก็จะได้เล่นหน้าที่มันง่ายขึ้น ถ้ามันขึ้นไปเบรกหรือไม่ ไอ้ ถ้ามันขึ้นไปไม่เบรก เราก็จะเล่นง่ายละ ก็คือ sell ได้เปรียบ แล้วก็ถือ sell ลงไปเลยนะ ระยะ sell มันก็จะเพิ่มขึ้น อ่า ระยะ sell สมมุติว่าลงมาถึงนี่เลย อ่ะ จากข้างบนลงมาถึงนี่ ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าจุด ไม่เอาจริงๆหรอ ผมเอานะ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่คือใน หนึ่ง ชั่วโมง ทีนี้มาดูใน สิบห้า นาทีเนี่ย หน้า sell ยังคงได้เปรียบ แต่ใน สิบห้า นาทีเนี่ย ถ้าเราจะเล่น sell อ่ะ มันเล่นได้นะครับ มันเล่นได้ แต่เราจะเล่นได้แค่ถึงตรงนี้เป็นที่ที่เราอาจจะต้องยอมแพ้กัน <coughs> ชุดเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวพาเจาะจังหวะเข้าก่อน จังหวะที่ผมพาเข้าเนี่ย ของในกลุ่มนะ ในกลุ่ม Chilltrading นะครับ ชุดเนี้ยลงมาเนี่ยหลุด low ตรงนี้ใช่ไหม หลุด low ตรงนี้ ผม mark ให้ หลุด low ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า หลุด low ตรงนี้ แล้วชุดนี้เป็นแบบนี้เห็นไหม ทำให้ดู ลง แล้วก็เบรกหัว นี้ ลงนี้ เด้งนี้ เท่ากับว่าต้องย่อ แล้ว buy ขึ้นไป จังหวะนี้จะเป็นการเล่นในจังหวะสอง จังหวะนี้จะเป็นการเล่นในจังหวะสอง คือตอนแรกอะผมอะให้ sell มา ตรงนี้ลงมา ซึ่งมองว่าถ้ามันหลุดตรงเนี้ย หลุดไปเลยหลุด สองศูนย์น่ะ เราจะได้เล่น sell ถือ sell กันลงไปข้างล่าง เผอิญมันไม่หลุด ก็ต้องปาของทิ้ง พอปาของทิ้งเสร็จปุ๊บ การที่เราจะรอดูว่าเขาจะเลือกทางระยะสั้นๆยังไงก็คือ เราต้องรอว่าเขาเบรกหัวนี้ไหม ถ้าเบรกหัวนี้ขึ้นไปย่อมาต้อง buy กลับอย่างเดียว เหตุผลที่ต้อง buy กลับ เพราะอะไรไปดูครับ ใน สิบห้า นาทีเราเห็น demand ถูกไหม ชุดนี้ ใน สิบห้า นาทีเห็น demand ชุดนี้ ไปดู ห้า นาทีเป็น demand นะครับ เป็น demand แต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปเจาะนิดนึง ตรงเนี้ยมันมีการเคลียร์ มันมีการเคลียร์ liquidity สามรอบเลยนะ กว่าจะขึ้น เคลียร์ สามรอบเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยขึ้น เนี่ย ทุนพวกผมก็อยู่กันแถวๆเนี้ย ยี่สิบเจ็ด กว่า แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ได้พันจุดพอดี มีข้อแม้ มีข้อแม้ว่าถ้าไม่ผ่าน สี่สิบ ต้องปาทิ้งทุกกรณี ซึ่งตอนนี้พวกผมก็ยังถือกันอยู่ อ่า พวกผมก็ยังคงถือกันอยู่ แต่ตรงนี้ก็พันจุดแล้วนะ อ่า จริงๆ ถ้าใครพอใจก็เก็บได้นะครับ <coughs> พอทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราเล่น buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปเพื่ออะไรครับ buy เพื่อไป sell อันดับแรกเรามองก่อนว่าตรงนี้เป็น stop hunt ตรงนี้เป็น stop hunt นะ ถ้าเขาขึ้นไปแล้วเขาเคลียร์ โซนที่เราจะได้เล่นกันจริงๆเนี่ย บนเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันแหกโซนสองโซนนี้ไปมันก็ขึ้นไปทะลุแล้วครับ เราก็จะมีโอกาสได้ hedging ระยะสั้นๆนะ ที่แรกก็คือตรงนี้ ที่แรกคือตรงนี้ อ่ะ แต่งโซนแป๊บ ที่แรกคือตรงนี้ ที่ต่อไปคือตรงนี้ อ่ะ แค่นี้ แล้วมาดูใน ห้า นาทีว่าเราแต่งโซนถูกไหม โอเค นะครับ เป็นโซน แต่จริงๆ โซนแรก supply แรกตรงนี้ไม่สวยนะ supply แรกตรงนี้ไม่สวย ถ้าขึ้นมาแรงๆเนี่ย สองโซนนี้จะไม่ได้เล่น โอเคไหม สองโซนนี้จะไม่ได้เล่น เราจะได้ไปเล่นในโซนใน สิบห้า นาทีก็คือแถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ย อ่า ไปดู ห้า นาทีนะครับ มีอะไรบ้าง ที่เราจะได้เล่นนะ ที่ผมสงสัยที่สุดแล้วก็หมายมั่นปั้นมือคือตรงนี้ ถ้าขึ้นมาก็มีโอกาสตบ sell ลงไปได้ ถ้าขึ้นมานะ ย้ำว่าถ้าขึ้นมา เราก็จะมองว่า สอง อันเนี้ย สอง อันเนี้ยที่เราวงไว้ สอง อันนี้ที่เราวงไว้ใน สิบห้า นาที มันจะเป็น Stop Hunt ทั้งหมดเลย อ่า มันจะเป็น Stop Hunt ทั้งหมดเลย เราก็จะ mark ไว้เป็น Stop Hunt อ่ะ ในกรณีที่ขึ้นมา อ่ะ ขึ้น ปึ้ง ย่อ ผ่าน ย่อ แล้วก็ขึ้น เนี่ย เราจะถือไปหา หกสิบ เท่ากับว่า position วันนี้เราได้ ยี่สิบเจ็ด เราไปปิด หกสิบ ก็ประมาณ สามพันสามร้อย วันนี้เราก็จะไม่เทรดละ เราเทรดแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะกับน้องทอง อ่ะ สรุปแผนอีกที ใน หนึ่ง ชั่วโมง รอ buy ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ ใน หนึ่ง ชั่วโมง รอ buy ตรงนี้ รอ buy ตรงนี้ เพราะมันต้องหลุดข้างล่างนะครับ มันต้องหลุดข้างล่าง วิธีการเล่น สมมุติว่าลง ลงตรงนี้เลย ลงแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ลงตรงนี้ ลงปุ๊บ หลุด low เนี้ย เบรกเด้งขึ้นมา หาที่ sell ลงไปหา demand โอเคไหม แต่ถ้าอยู่ๆมันขึ้น อ่า สองอันเนี้ยเราดูก่อนว่ามันยังไงมันสวยไหม อ่า ถ้ามันขึ้นไม่แรงเราเล่น แต่ถ้ามันขึ้นแรงเราไปรอข้างบนอย่างนี้นะครับ เราไปรอข้างบนอย่างนี้ อ่ะ อย่างที่บอกนะ โซนใน ห้า นาทีมันไม่ค่อยสวย ถ้าเล่นจริงๆต้องเล่นโซนใน หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สิบห้า นาที เนี่ย อย่างโซนใน ห้า นาทีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม โซนใน ห้า นาทีมันอยู่อย่างนี้เนี่ย แต่ หนึ่ง ชั่วโมงจริงโซนเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ถ้าผมไปดูใน ห้า นาทีเนี่ย เห็นไหม มันก็คือก้อนเดียวกัน เนี่ย ถ้าผมตีมันก็คือก้อนเดียวกัน หกสิบสอง ห้าสิบแปด อ่ะ เล่นได้ สี่ร้อย จุด เนี่ย อ่ะ เนี่ย ก้อนเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ <coughs> อ่ะ ชุดนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้ว ต่อไป บี ที ซี อ่า บี ที ซี บี ที ซี เดี๋ยวเราก็จะลบแผนที่เราทำเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาวางแผนใหม่นะครับ อ่ะ ลบแผนทั้งหมดนะ บี ที ซี เนี่ย ทุกคนน่ะ ทั่วโลกนะครับ ทั้งโลกเลยใช้คำว่าทั้งโลก จ้องกันว่ามันต้องเบรก หนึ่งแสน เหรียญแน่ๆ ซึ่งผมก็กำลังรอ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่รออยู่ แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเบรกแน่ๆ แต่มันคงไม่เบรกให้เราง่ายขนาดนั้น เราสังเกตดูกันก่อนไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันดับแรกนะครับ ทำไฮต่ำลง เห็นไหม ทำไฮต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง ซึ่งนั่นหมายความว่าชุดเนี้ย ตรงเนี้ยที่เขาเข้ามาตรงเนี้ยเป็น supply นะครับ ผมไม่ได้อัปเดตไว้นะวันนั้น วันนั้นไม่ได้ทำแผนนะ ทำไม่ทัน อ่ะ ตรงนี้เป็น supply เห็นไหม เข้า supply แล้วร่วงนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็น supply เหมือนกัน เพราะชุดนี้ลงมาหลุด low ละ อ่ะ ลงมาหลุด low ละ แต่ว่าจะเป็น supply ที่สมบูรณ์ต้องอะไรครับ หลุด low นี้ อ่า mark รอครับ อย่าดูทรงยังไงก็หลุด mark รอเลย อ่ะ เป็น supply แล้วเราก็ขีดเอาไว้ว่า อา ตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้เป็น supply นะ เป็น supply ที่แรก อันนี้คือกราฟ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เป็น supply ที่แรก ถ้าหลุดปุ๊บ เราต้องรอให้เขาเด้งแล้วเล่นงี้ถูกไหม เด้ง sell อา แปลว่าเราก็จะมี supply อีกที่หนึ่งคือตรงนี้ แล้ว low ที่สำคัญที่สุดถ้าเราเล่น sell แล้วลงมาต้องหลุดคือ low ไหนครับ คือ low นี้ คือ low นี้ เก้าหมื่นเจ็ดร้อย เก้าหมื่นหก เก้าศูนย์ สมมุติลงมาตู้มหลุด เด้ง sell ทั้งทางครับทีนี้ เด้ง sell ลงไปเลย อ่ะ อันนี้คือระยะใกล้ๆ แต่ถ้าสมมุติว่าลงมาแล้วนะครับ แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็น stop hunt นะ ตรงนี้เป็น stop hunt นะครับ ตรงนี้เป็น stop hunt อ่ะ ตรงนี้มี pull อ่ะ ตรงนี้มี pull อีก อ่ะ ตรงนี้เป็น pull ซึ่งไอ้ pull ตรงนี้มันเล่นได้ <coughs> แต่เวลา stop stop ยังไง pull ตรงนี้เล่นได้ เวลา stop stop ตรงไหน เราก็ต้องมาดูก่อนว่า liquidity pool ตรงนี้เราจะเล่นเขายังไง ตรงนี้เป็น demand ใช่ไหมครับ demand เข้า เก้าหมื่น stop เอ้ย เล็กไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะที่จะไม่ถึง เพราะงั้นเราก็ตี มันก็เป็น demand ได้เหมือนกัน อ่า มี liquidity pool มี demand แบบนี้ แต่ demand ใหญ่มากนะ บอกก่อนนะใหญ่มาก ตั้งแต่ เก้าหนึ่งห้าร้อย นะครับ ลงไปถึง เก้าร้อย เก้าหมื่นเจ็ดร้อย เนี่ย ใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ แบ่ง เอ็ม เอ็ม ดีๆ แล้วเวลาเล่น stop loss ตรงไหนเวลาตั้ง stop loss แค่ไม่ไกล ห้ามเกิน เก้าหมื่น กับอีก ห้าร้อย stop loss ต้องอยู่แค่นั้น เพราะอะไรทำไมต้องอยู่แค่นั้น เพราะว่าถ้ามันหลุด เก้าหมื่นห้าร้อย แปลว่าตรงนี้เดี๋ยวมันลงไปหลุดหมดนะ มันจะลงไปหลุดหมดนะครับ ระวังกันด้วย ระวังกันด้วย แต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงถ้าสมมติว่าหลุดตรงเนี้ย ที่แรกเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย สี่ ชั่วโมงมี demand ถูกไหม สี่ ชั่วโมงมี demand ตรงนี้ อ่ะ งั้นเรา mark ไว้ก่อนว่าเป็น demand แล้วถ้าเราไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงเป็น demand ไหม อ่ะ มันเป็นนะ มันเป็น demand แต่ demand ของ หนึ่ง ชั่วโมงเราจะตีอย่างนี้ครับ อ่ะ เราตีแค่นี้ ถ้าไปดู สี่ ชั่วโมงมันก็จะเป็นแค่ไส้ ถูกไหม นี่ เราตีแค่นี้ อ่ะ เราก็จะได้โซนกำเนิดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งที่ก็คือ เก้าสามหกร้อย ถึง เก้าสามศูนย์ศูนย์ เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าลงมา ก็ไม่ลงมาไม่แรงอะ ลงมาตรงนี้ถ้าเลี้ยงออกข้างหน่อยแล้วลงอย่างเงี้ยเล่นได้ แล้วก็บายขึ้นไปนะครับ เล่นได้นะ เล่นได้นะ ประมาณนี้นะครับ บี ที ซี เอาไว้หลุดเดี๋ยวมาอัปเดตแผนกันใหม่เนาะ ต่อไปนะครับ น้ำมัน อ่า ดับเบิลยู ที ไอ ของเราน้ำมันลูกรักนะครับ ในกลุ่มก็พาบวกกันค่อนข้างหลายรอบอยู่น้ำมันนะครับ เพราะว่าจุดแรกที่เรามองเนี่ย ไอ้ชุดข้างบนนู้นน่ะ เนี่ย ๆ ๆ ไอ้ ไอ้ชุดข้างบน ตรงเนี้ย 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 เรามองว่าเขาจะต้องขึ้นมา แต่เดี๋ยวจะมีประชุม โอเปก เนาะ น้ำมันก็เลยจะออกข้างไปก่อน น้ำมันจะเลย เลยก็จะออกข้างไปก่อน แต่ว่าก็อยากให้พึงระวังไว้นิดหนึ่ง เพราะว่าถ้า โอเปก ลดกำลังการผลิต แปลว่าน้ำมันขึ้น แต่ว่าถ้าเพิ่มกำลังการผลิตเดี๋ยวน้ำมันจะลงนะครับ ก็ต้องรอดูนะ รอดูว่าจะทำยังไง ว่านโยบายเขาจะออกมาแบบไหน ณ ปัจจุบันเนี้ยโซนตรงนี้มันคือโซนกลางกรอบ เราจะไม่เล่น โอเคไหม เราจะไม่เล่น แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆมันลงมาปุ๊บ แล้วมันไม่หลุดโลอ่ะ มันไม่หลุดโลเนี้ย มันไม่หลุดโลล่างสุดที่ผมมาร์กไว้อะ หกสิบหกจุดเจ็ด เนี่ย ลงมาไม่หลุดก็บายเข้าไป เพราะยังไงก็ต้องขึ้นไปข้างบน ถ้าลงมาไม่หลุดก็ต้องบายเข้าไป มีโอกาสได้เล่นประมาณ ห้าพัน จุดนะครับ เออ มีโอกาสได้เล่นประมาณ ห้าพัน จุด โอเคนะ แผนก็ยังคงตามเดิม แต่เราจะไม่ใช้โซนซ้ำนะ โซนซ้ำเราก็จะลบออกนะครับ อ่า อันดับแรกเราก็จะลบโซนนี้ทิ้ง อ่า ลบ soft hunt ทิ้ง ลบนี่ทิ้ง อ่ะ supply ตรงนี้เราก็จะลบออก เราก็จะเหลือที่สำคัญสำคัญแค่ข้างบนกับข้างล่าง สองที่ ตรงนี้เป็นโซนกลางกรอบนะครับ ไม่ต้องไปโซนมัน โอเคป่ะ ไม่โซน ไม่โซน นะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ กับการวิเคราะห์กราฟวันนี้นะ ทั้งทองคำ บิตคอยน์ นะครับ แล้วก็น้ำมัน ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครสงสัยอะไร มีคำถามอะไร คอมเมนต์ถามไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ